อดัมฟาร์มสวัสดีจ้า ประมาณ8 โมงเช้าของเช้าวันแรงงานค่ะ1 พฤษภาคมแล้ว1 พฤษภา66มื้อนี้ได้บักมี่มาฝากกวางจ้า ได้บักมี่มาฝากกวาง ไม่ต้องแย่งกันลูกไม่ต้องแย่งกันดู มันกินได้รับบ่ ให้เป็นหน่วยนี่ก็เบิดได้พี่น้อง เดี๋ยวให้เจ้าก็สิจัดการแท้เองจ้ะ อินดี้อย่าทำอะไรแม่นะ นั่น เจ้ากินค่ะพี่น้องเจ้ากินบักมี่ไปไป ไปดูไปลูกไปไปดูบักมี่ไป ไปดูบักมี่น่ะได้บักมี่มาฝาก หุ่มบักมี่ละค่ะพี่น้อง บักมี่นั่นคือขนุนขนุนนั่นคือบักมี่นะจ๊ะ ภาคอื่นเอิ้นว่าจังใดค่ะช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะคะ ขนุนภาคอื่นเรียกอะไรภาคอีสานเรียกบักมี่นะคะ บักมี่ บักม่วงหน่อยเศร้าไห้ละเด้อค่ะพี่น้องย่านเพิ่นยึง เพราะว่า สังเกตเบื้องนี่เม็ดเพิ่นก็กลืนลงไปน้ำล่ะค่ะเม็ดก็บ่เหลือ ย่านเพิ่นยึงเศร้าไห้ละจ้าบักม่วงน้อยย่านเพิ่นยึง กินหลายภาษีทองแตกตายเนาะค่ะได้ยินผู้เพิ่นเคยเลี้ยงงัวเพิ่นบอกว่า กินแล้วงัวยึงงัวยึงงัวป่วยจังซี่ไหมค่ะให้กินหลายโพดค่ะ เฮาเห็นเพิ่นกินดีเฮาก็อยากเอาให้เนาะจ้ะ อินดี้แบ่งตัวอื่นด้วยลูก พ่อก็บ่มีการปาดเด้พ่อให้จอเองเลย อินดี้มันก็หวงกินผู้เดียวเท่าเบิ่งมันเจาะ เบิ่งมันเจาะเบิ่งมันเจาะดูอินดี้เจาะนะคะ นะ โอ้ยหนอนตัวใหญ่เอาไปแม่เท่ามันสิเฮ็ดหยังกวางบ่นี่ เบิ่งแม่ค่ะพี่น้องอึดเวียกหลายเอาหนอนมาแกล้งอู้เนี่ย ใช่ล่ะ พ่อมาเอาไปแม่ พ่อ มาเอาไป หนอนนี่
เป็นปุ๋ยเลยบ้านนี่บ้า
มาเอาไปแม่นั่น
เป็นปุ๋ยเลยบ้า
มาเอาไปแม่ เอา เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่ง มาเอาไปแม่นอนไงนั่น
ที่เป็นหยัง
เอา
มันเป็นปุ๋ยดีขนาดเลยว่าเพื่องข่อย
เป็นปุ๋ยก็ให้สอบเอาเลยนั่น
มันบ่ทันได้มันย่อย
อินดี้ อินดี้ อินดี้กับพารวย พารวยกับอินดี้ครับอายกับน้องเนาะค่ะพี่น้อง อยู่ในนี้กี่เข่งแล้วคะย่า
สองเข่งล่ะ
อันนี้สองเข่งบ่คะ
สองเข่งเนี่ย
สองเข่งยักษ์นะคะเนี่ย มีการนอนเมบกินแล้วนะคะ ตามอัธยาศัยเลยลูก พารวยนี่อินนี่ไอ อุงอิง พารวยอุงอิงค่ะอุงอิงอุงอิง อุงอิง8 วัน พารวยนี่ได้1 เดือนกับ19 วัน พารวย พารวยพารวยเค สะอ่อนเนาะค่ะเบิ่งเขาเจ้า เบิ่งเขาเจ้ากินนะคะ โอ้ มีสายเข้านะคะ มีสายเข้าเดี๋ยวจะโทรกลับนะคะ เดี๋ยวจะโทรกลับ อู้เสียงหย่ำพี่น้องค่ะ เสียงหย่ำ ไม่ต้องแย่งกันลูกไม่ต้องแย่งกัน แย่งบักมี่ค่ะพี่น้องค่ะ ฟังเสียงหย่ำนะคะพี่น้อง อินดี้อย่าถือว่ามีเขาแล้วเอาเขาแทงคนอื่นนะลูก แย่งกินบักมี่ค่ะ แย่งขนุน ทางเหนือทางใต้เรียกอะไรคะ ขนุนเนี่ยค่ะ อีสานเรียกบักมี่จ้ะ บักมี่ คอมเมนต์มาหน่อยนะคะ ภาคอื่นเรียกว่าอะไร เรียกขนุนเหมือนกันไหมคะ เรียกว่าบักมี่ <laughs> หอม หอมมากเลยค่ะ ไม่ต้องแย่งกันลูก ไม่ต้องแย่งกัน กินน้ำกัน กินน้ำกันค่ะ กินน้ำกันลูก กินน้ำกัน <laughs> เจ้าเสือ อะเอ เราไม่แย่งหรอก เราจะกินหญ้า เราไม่แย่งเพื่อนหรอก งามบ่ค่ะพี่น้อง กวางของอดัมฟาร์ม หากพี่น้องท่านใดสนใจจะเลี้ยงกวางสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ให้ทิ้งเบอร์โทรไว้ด้วยนะคะ หรือไม่ก็สามารถโทรมาได้ที่อดัมฟาร์ม 0963956551 จ้า ได้เลยจ้า ยินดีแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความคิดเห็นนะคะ คำแนะนำ ยินดีน้อมรับไว้เลยค่ะ พารวย เอ้า หลังเป็นแผลพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งกันนะคะ หลังเพิ่นเป็นแผลเป็นอย่างเป็นแผลกัดกันบ่ พารวยจ้า พารวย พารวย มี FC ฝากความคิดถึง พารวยน้อยกลอยใจได้1 เดือน 19 วันแล้วนะคะ สำหรับคนนี้ มุมโปรดของเขานะครับ 8 วันแล้วน้องอุอิง อุ้งอิง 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 ไปเด็กใกล้ๆ ไปใกล้ๆเลย ไปใกล้ๆเลยน้องอุ้งอิง ไม่ไป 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 <laughs> ตกใจวิ่งไปโน่นแล้ว หาแม่เห็นเอา กันหาแม่เห็นเอา แม่หนูอยู่ไหนเอา อินดี้อย่าเอาเขาแทงคนอื่น อาศัยว่ามีเขาด้วยนี่ หวงบักมี่จ้ะ อินเด้ <laughs> ถามว่าเลี้ยงง่ายบ่ก็เลี้ยงง่ายง่ายเลยค่ะพี่น้อง ตอบโจทย์อยู่ละค่ะ เลี้ยงง่าย ไม่ค่อยป่วย ปลอดโรคเลยก็ว่าได้นะคะ ให้แค่ยาถ่ายพยาธิ ก็อยู่กันยาวไปยาวไปเลยจ้า เลี้ยงไว้ดูเล่นนะคะ เลี้ยงไว้ขายก็ได้ เลี้ยงไว้ดูเล่นก็ได้นะคะ เลี้ยงไว้เป็นอาหารก็ได้เหมือนกันจ้า เนื้อกวางนี่ก็สุดยอดเลยจ้า <laughs> นะคะ อุงอิง อุงอิงกับอินดี้ อุงอิง อุงอิง อุงอิงกับอินดี้ แล้วลูก ดูดนมแม่เร็ว จุดจุดเลย จุดจุดเร็ว เบิ่งเพิ่นดูดนมแม่เนาะ จุดจุดไม่ไปจุดจุดเลย <laughs> ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตพอส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ท่านใดสนใจเลี้ยงกวางอย่าลืมโทรมาได้จ้า หรือคอมเมนต์มาก็ได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ท่านใดที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากจ้า สวัสดีค่ะ